สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยในรายการนาทีบันเทิงค่ะ หลังจากที่เราได้แชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะยกกำลัง3ไปแล้ว นั่นก็คือหนุ่มวินวศิน วันนี้จะพาไปฟังเขาพูดถึงเส้นทางในวงการเพลงที่เขาอยากจะทำในอนาคตกันค่ะ
วินวศินแชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะยกกำลังสามเผยความฝันที่อยากทำหลังคว้าแชมป์นั่นก็คือการได้ร้องเพลงจากปลายปากกาของโปรดิวเซอร์มือทองอย่างหนึ่งจักรวาลเพราะประทับใจในความสามารถจากที่เคยได้ร่วมงานกันตอนอยู่ในรายการค่ะ
คือตอนนี้วินเป็นครูสอนประจำอยู่ แล้วก็เรียนโทอยู่ด้วย ปีหน้าน่าจะจบโทแล้วที่ได้ตำแหน่งมาครั้งนี้ครับวินคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้วินได้แบบมีคนอื่นที่เป็นนักแต่งเพลงที่เก่งมาแต่งให้วินนั่นก็เป็นสิ่งที่แบบวินตั้งตาคอยนะ แล้วก็วินอยากทำงานกับครูหนึ่งจักรวาล ซึ่งในรายการก็ได้ทำเต็มอิ่มเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบวินอยากได้โอกาสที่จะทำงานกับครูอีกในอนาคตครับ
อีกไม่นานค่ะ เราก็คงจะได้ฟังเพลงเพราะๆของหนุ่มวินกันอย่างแน่นอนอดใจรอกันสักนิดนึงนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ นับถอยหลังรอได้เลย จะได้ชมละครเรื่องใหม่ของช่องวัน 31 กับห้องสุดท้ายหมายเลข 6 หนุ่มเพชรโบราณินเขาก็ตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่าทุ่มเทให้กับละครเรื่องนี้มากๆเลยเลยค่ะ
เพชรโบราณินตื่นเต้นมากที่ละครห้องสุดท้ายหมายเลข 6 เตรียมลงจอให้แฟนๆได้ชมแล้ว เพราะบทบาทในเรื่องนี้ยากและดราม่าหนักมาก แถมยังต้องไปถ่ายในสถานที่จริงที่หลอนและวังเวงทั้งที่เป็นคนกลัวผีขึ้นสมองเลยล่ะค่ะ
ห้องสุดท้ายก็คือดราม่าแบบดราม่ามากคือถ้าเรามีแฟนแฟนเราตาย แต่เราเห็นเขาเป็นผีอยู่กับเราทุกวันต้องทำการบ้านหนักมากครับส่วนตัวผมเองผมก็เป็นคนที่กลัวผี เรื่องนี้เราทุกคนและผมทำงานเต็มที่มากกับตัวละครและกับเรื่องบท ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับห้องสุดท้ายหมายเลข6ครับ
อย่าลืมติดตามละครห้องสุดท้ายหมายเลข 6 ค่ะ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่ง เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแฟนๆซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยคงจะได้หายคิดถึงกันไปแล้วกับตอนใหม่ ซึ่งเต๋าเศรษฐพงศ์วันนี้จะมาเล่าถึงเบื้องหลังการถ่ายทำท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
เต๋าเศรษฐพงศ์เผยมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ในกองถ่ายซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอย ที่ทั้งนักแสดงและทีมงานต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการตรวจหาเชื้อก่อนถ่ายทำและแบ่งโซนสวมหน้ากากในระหว่างทำงานทำให้มั่นใจและทำงานได้อย่างไม่กังวลเลยล่ะค่ะ
มีการสวอปก่อนถ่ายทำจริง 1 วัน ถ้าทุกคนผลเป็นลบหมดก็สามารถถ่ายทำได้ ในสตูดิโอนะฮะก็จะสามารถคนเข้าไปได้ไม่เกิน 20 คน ทุกอย่างที่ไม่ได้อยู่ในการถ่ายทำทุกคนจะต้องใส่หน้ากากหมดทำให้ทั้งทีมงานทั้งนักแสดงมั่นใจที่จะออกไปทำงาน
เรียกว่าเป็นการถ่ายทำที่ต้องรักษามาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุดกันเลยเลยค่ะ และวันเสาร์นี้นะคะ คุณผู้ชมยังคงได้ชมตอนใหม่กับซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยเวลา 1 ทุ่มตรงห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้ว สวัสดีค่ะ